จบอีก โอ้บ่เอาเมื่อดอกบ่ส่งเมื่อดอกให้ไปน้ำอยู่ให้ไปน้ำอยู่ปะป่าดอก มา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  มามาบ่ไล่กลับดอกมาเราก็จะเดินออกไปแล้วนะครับพี่น้องนะ เราไม่รู้นะครับไม่รู้ก็คือก็นึกว่าเป็นสวนชาวบ้านธรรมดาปกตินะครับเพราะว่าไม่มีรั้วขอบชิดอะไรเลยนะครับเป็นตรงนี้มันก็อยู่ที่เป็นป่าด้วยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นหินไหมครับหินนะครับหินนะ หินตรงนั้นแล้วก็เต็มไปหมดเลยนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่ากูโบเก่านะครับกูโบเก่าไอเราก็ไม่รู้นะครับ ก็นอนพัก นะครับพักก็ว่าเออมันมีที่หลบใช่ไหมล่ะนะครับนี่ตรงนี้นะครับก็ นะครับไอเราก็ไม่รู้ว่าตรงนี้เป็นกูโบเป็นป่าช้านะครับอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับคนไม่รู้ก็คือคนไม่ผิดนะครับผมก็จะได้เดิน ออกจากป่าช้ากันนะครับกูโบนะครับเขาเรียกนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเขตป่าช้าหมดเลยนะครับป่าช้า นะครับป่าช้าหมดเลยแถวนี้ ตอนนี้ หลงครับหลง หายไปสองครับไม่รู้ไปตรงไหน ตอนนี้เราหลงอยู่ป่าช้านะครับ ยังไม่มาเลย มาแล้วพี่น้อง เอาเป้ไว้นั่นแหละ มามามาเดี๋ยวพาไปกินไอติมร้อนๆแบบนี้ พาไปเหมาไอติม เหนื่อยๆ ไปวันนี้เราจะไปหาอะไรกินเย็นกันนะครับไป ร้านค้าถึงร้านค้าพอดี น้ำเย็นๆ นี่นะครับการที่จะเข้าร้านค้าเราต้องถอดรองเท้านะครับนะการที่จะเข้าร้านเราต้องถอดรองเท้านะครับเราต้องให้เกียรติสถานที่นะครับเอามาเลยเอามาเลยเอามาเลย กินไอติมหน่อยร้อนๆ เออเดี๋ยวให้เขาเช็ค เอาน้ำส้มมาด้วยขวดนึงแล้วก็น้ำแข็ง โอ้โหเอามาเลยเอามาเลยเอามาเลยกิน เล่นเกม
ละลาย
เออเอาไอติม เอาเร็ว
เอาไปให้กวางกวางกวางนู้นด้วยอาจารย์นับไปแต่กี่คนสี่คน
เวลาเหนื่อยๆเดินตากแดดเหนื่อยๆพี่น้อง ได้ไอติมอะไรเย็นๆนี่เป็นอะไรที่ สุดยอดมาก อืมเด็กมาเอาไหม กินไอติมไหม
นี่
กินไหม
นี่ถามดู
กินไหมเดี๋ยวให้ เดี๋ยวในร้านเลย เอาไหม ไปไปไป ไปไปไปเอาเลยเดี๋ยวจ่ายให้ ในร้านค้าไปเอามาเลย ไปเดินเข้าไปเอาไอติม คนละแท่งสองแท่งเลยเอามาเลยเดี๋ยวจ่ายให้ เอาขนมด้วย ไปเดินเข้าไปเอาเลย มามามาเอาเข้าไปเอาเอาเลยเดี๋ยวจ่ายเอง หยิบมาเลยเอาอะไรเอาเลย เอาเอามาเลยเอามาตั้งไว้ เอาขนมมาด้วย เอาขนมมาด้วยหยิบมาเลย อ่าหยิบมาเลยเอามาเลย อ่า หยิบมาหยิบมาหยิบมาเอามาตั้งก่อนให้ให้กั๊กคิดตังก่อนเดี๋ยวจะจ่าย พอยัง อันนี้นี่นี่นี่มาตั้งตั้งก่อนเดี๋ยวคิดก่อนคิดตังก่อนเอ้ยบ๊ายบายไปไปกินด้วยกันนะ <laughs> มาวันเย็น เดี๋ยวสองอันพอดีเลยคนละอัน
เด็กคนนั้นนะ
ไป ได้เลยไหนขอบคุณครับ ขอบคุณ อากาศร้อนๆเราต้องเพิ่มความเย็นให้ร่างกายนะครับพี่น้อง ไอติมรอบสาม ก็ ระยะทางเหลืออีกหลายกิโลนะครับก็พักผ่อนก่อนนะเดี๋ยวค่อยเดินทางต่อนะครับ ตอนนี้เปียกหมดแล้ว มีแต่เหงื่อนะครับ ร้อนอากาศร้อนนะครับอากาศประเทศไทยทุกวันนี้ร้อนมากนะร้อนโคตรๆเลยก็ว่าได้นะไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่า
ไม่มึงถ้าตัดได้ต้องเอาแบบลุกคุกไม้นะ
โอ้พอดีเลยฝนกำลังจะตก ไปไหนหมด มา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  ทั้งหมดเลยทั้งหมดเลยทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลยเร็วๆมานี่เร็ว มานี่เร็ว มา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 ไอ้ดำ ไอ้ดำ ไอ้ดำ มานี่เร็วมานี่เร็ว มานี่เร็วลูกชายละโอ้ อ๋อลูกสายลา ลูกสายลา นี่ก็มาหาหมีครับโอ้ยทำไมต้องบาดหลายแท้ โอ้ โหตั้งแต่ไม่อยู่นี่เป็นยังไงเฮ้ยกัดกันทุกวันเลยเหรอหมีขาว ฮะ ขาบาดหมดเลย เฮ้ ไปเห็นยังมาเบิ้งขานั่น บาดเบิดอู้ขาบาดเบิดเลยพี่น้องโอ้ยเจ็บแห้งบ่ ไผกัดไผกัด ไผกัด ฮะบักแดงบ่ เบิ่งที่ละบาดเบิดเลยนี่ อู้ พูนแขนขาดื้อมึงนี่เนาะ โพดแห้งนักเลงขนาด หอนดังๆกว่านี้ แล้วก็วันนี้ก็จะให้น้องเขาไปอ่าริมทะเลนะครับหรือว่าข้างถนนตรงไหนก็แล้วแต่ถ้าเจอนะครับหมาจรจัดนะครับก็ให้น้องเอาอาหารไปให้นะครับแบบเร่งด่วนนะครับมีคนแจ้งมาว่าเขาหิวมากนะครับมีแต่ตัวผอมๆนะครับหลายตัวเลยนะครับหลายตัวเป็น โอ้ไม่รู้เท่าไหร่นับไม่ได้นะครับเยอะมากนะครับก็ให้น้องเขาเอาอาหารไปให้แล้วกันนะครับ
ใจตัวอันกลัวอะไรนี่มันไม่อันมา
หยังอย่างนี้จับมืออย่างนี้เอาจับมือ จับมือ ไปทำงานก่อนเด้อ ไปทำงานก่อนเด้อ อยู่กับบักดำ นี่นะครับนะเราก็จะแวะเข้ามานะครับผมก็จะแวะเข้ามาเอาอาหารให้เด็กๆนะครับเอาอาหารตั้งไว้ อ่า เอาอาหารไว้ตรงนี้นะครับตรงนี้แล้วก็จะให้ตรงนี้ เพราะว่ามันมีเพื่อนๆนะครับน้องๆที่เขาเดินผ่านหน้าห้องนะครับเวลาเขาเดินผ่านเขาก็จะเอาอาหารให้เองนะครับเวลาผมไม่อยู่ผมจะตั้งอาหารไว้ตรงนี้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับหลายๆคนว่าอาหารอ่าหมาจะอยู่ยังไงกินยังไงนะครับผมก็จะตั้งส่วนมากผมจะตั้งกระสอบไว้ตรงนี้นะครับ นะครับและผมก็ไปทำงานนะครับอันนี้คือมาเติมพลังก่อนนะครับมาหาเด็กๆก่อนแป๊บหนึ่งนะครับไปไปต่อ ส่วนหมีขาวนะครับมันกินไม่เหมือนเพื่อนนะมันชอบกินสูงนะครับชอบกินสูงอันนี้หมาตัวเล็กไม่กินนะครับตัวเล็กไม่กินก็ให้หมาตัวใหญ่กินนะครับหมดแล้ว เอาแดงแดงก็กินนะครับ แต่ส่วนมากหมีขาวชอบนะครับชอบหมักนี่ เขาชอบหมักอ่ะ เดี๋ยวไปทำงานกันเด้อ ไปทำงานกันเด้อ นี่ส่วนแมวก็เช่นกันนะครับก็จะนำอาหารมาให้อยู่เรื่อยๆนะครับตลอดนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ นี่ อันนี้ อันนั้นแมวเป้าไอ้ทิกเกอร์ไม่เลี้ยงนั่นเหรอ อ่า คนเอาไปเลี้ยงได้สองวันเขาเอามาส่งคืน ไอ้แมวเป้า
ใช้กล้องเออใช้กล้องหน้าหน้าทาง
นะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วครับนะกลับมาเติมพลังนิดหน่อยนะครับก็ มาเอาความหนักเพิ่มนะครับเพิ่มกว่าเดิมแล้วก็เสื้อเกราะนะครับไปก็จะปฏิบัติหน้าที่ต่อไปนะครับ นะ อันนี้ก็ น่าจะ ยี่สิบห้าโลได้นะครับนะ หลายอย่างนะครับของกินของใช้ของที่จำเป็นต่างๆนะครับก็เดี๋ยวไป แต่ละคนนะครับก็ ว่ากัน แล้วก็สวัสดีตอนเช้า งานหนักไม่ได้กลัวนะครับไม่กลัวเลยงานหนักนะครับแต่กลัวอย่างเดียวกลัวของหนักนะครับ <laughs> มันหนัก แต่ก็ได้นะครับได้ได้ได้การทำงานมันชินแล้วนะครับชิน ให้ดูบรรยากาศยามเช้านะครับไอหมี มานี่เร็ว มานี่ ทำไมตามมา หมาบ่ได้ ฮะ โอ้อยากไปน้ำอ๋อไม่มีไม่มีคนให้ข้าวอยู่ค่ะอ๋อโอ้ให้อยู่ แต่คิดถึงใช่ไหม โอ้ไม่ได้อยู่หลายวัน สองสามวันเองไอ้หลังเหมือนกัน อืม ทำไมต้องตามออกมา ตามออกมาไม่บอกเลยนะ หืม ตามออกมาไม่บอกเลยกลัวโดนดูก็อ่อนหน่อย มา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 ไปก็ไปเออให้ไปอยู่ให้ไปอยู่ มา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  โอเคโอเคบอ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 ว่าดอกฮะนี่ยัง ยังบ่จบอีก โอ้โอ้บ่เอาเมื่อดอกบ่ส่งเมื่อดอกให้ไปน้ำอยู่ให้ไปน้ำอยู่ไปไปไปมา เออเออมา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  มามามา เออเออบ่ว่ามามามา ไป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 กับไป มามา ไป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 กับไปบ่ว่า อืม โอ้ยไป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 บ่ว่าดอก มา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  มามาบ่ไล่กลับดอกมา โอ้บ่ว่า ให้ไปน้ำอยู่ โอ้ย หมาเว้าได้ได้นี่มันเว้าได้ได้นี่มันคิดฮอดแห้งบ่ คิดถึงมากๆเลย คิดถึงมากโอ้ยลูกชายหล่ะ ลูกชายหล่ะ
อะไรมึงโทรมาแล้วมึงไม่พูดแล้วมึงกดวางทำไมอ่ะ
ลูกชายหล่ะ
พี่ แบกอะไรเยอะแยะอ่าข้างหลัง
อะไรเยอะแยะเหรอ อันนี้ เขาบอกว่าอ่า แบกภาระนะ ไม่ใช่แค่แบกภาระอย่างเดียวนะครับไม่ใช่แบกภาระคนที่อยู่ข้างหลังอย่างเดียวนะครับอาจจะแบกภาระนะครับคนทั้งประเทศก็เป็นไปได้นะครับโอเคขอบคุณครับที่เป็นกำลังใจให้นะครับไป มาเร็วๆโอ้บวา ไปไปไปย่างไปก่อนมามา มาทีละ เอา ปลาแห้งหนึ่งป๋อง
ครับเก้าเราไม่ได้ไหมใช่ไหม
อืมหนึ่งป๋อง ปลาป๋อง ปลาแห้ง
อืมเจ้าวะ
นี่ วันนี้เราก็มากินข้าวกับแกงอะไรนี่ แกงไข่นะ
ต้มไข่
แกงไข่เขาห่อให้
อันนั้น ไข่น้ำไข่น้ำ
ไข่น้ำเหรอ เพิ่งเคยกิน
ไหนอ่ะบ่เห็นใครทำ
นี่ดิไข่น้ำนี่
ไม่กิ๊บมองไม่เห็น
นี่กินแค่นี้ก็สุดยอดแล้วเขาห่อให้ <laughs> เรามีอาหารเสริมอยู่นะนี่อาหารเสริมของพี่ๆเขาให้มาเดี๋ยวไปเอาปลาป๋องมาก่อน นี่อาหารเสริมของเรานะครับ ส้มหมูนี่ ส้มหมูที่ พี่เขาฝากมาให้นะครับก็ได้กินส้มหมูกันนะ
เต็มคาราเบล
อันนี้แกงอะไรนี่ <laughs> นะครับนะตอนนี้เราก็หยุดหน่วยนะครับรับประทานอาหารสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยออกปฏิบัติหน้าที่ต่อไปนะครับนะก็เรื่องราวนะครับบางทีบางเรื่องบางครั้งนะครับถ่ายทอด
คนเดียวทำใจ
ลงนะครับในแพลตฟอร์มโซเชียลหรือเป็นคลิปต่างๆนะครับให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับบางเรื่องบางอย่างก็ไม่ได้นำมาถ่ายทอดนะครับเนื่องจากเป็นความลับนะครับต่างๆนะครับ
ลังขี้วัว
หรือว่าก็ ตอนนี้ก็ รอนะครับแป๊บหนึ่งนะครับดีแหลกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ ทำงานต่อไปนะครับแต่ว่างานอะไรก็ไม่ได้บอกนะครับล่วงหน้านะครับว่าจะเป็นงานอะไรนะครับก็ปิดเป็นความลับนะครับนะตอนนี้ก็ได้รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยนะครับอาหารการกินก็จะเป็นพวก ห่อมานะครับห่อมาห่อมาจากกองร้อยนะครับห่อมารับประทานนะครับจะมีอาหารเสริมก็อาหารของพี่ๆนะครับนะที่เป็นแนวหลังส่งมาให้เช่นปลาป๋องอะไรส้มแหนมต่างๆนะครับก็ขอบคุณมากนะครับนะอันนี้ก็ได้รับประทานกันเสร็จหมดแล้วนะก็ เดี๋ยวค่อยเตรียมตัวออกปฏิบัติหน้าที่ต่อนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ดูจนจบนะครับขอบคุณพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนนะครับที่อ่ะโอเคนะครับครั้นี้ก็ขออนุญาตลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับก็ขอบคุณมากที่ดูจนจบนะครับเรื่องราวต่างๆที่ถ่ายทอดลงมานะครับอ่ะก็คอยติดตามเรื่องราวต่อไปนะครับว่าผมจะถ่ายทอดอ่าเรื่องไหนแนวไหนนะครับก็อ่าขอบคุณที่ดูที่ชมนะครับที่สนับสนุนตลอดมานะครับขอบคุณครับนะโอเคนะลาไปก่อนโอเคครับเด็กครับ